สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ฝ้ายมาในหัวข้อ เมื่อบอนสีแดงเข้มมารวมกันมันจะเป็นยังไงคะท่านผู้ชม มาพบกับแปดบอนสีสีแดงเข้มๆนะคะ พร้อมกับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ของบอนแต่ละชนิดกันเลยค่ะ วันนี้ฝ้ายนำมาทั้งหมดแปดชนิดด้วยกันนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมบางคนดูแล้วแบบยังต้อง ต้องมนต์สะกดเหมือนฝ้ายไหมคะตอนนี้เนี่ยค่ะคือฝ้ายไม่เคยจับมารวมกันทั้งแปดชนิดนะคะ ก็คืออยู่ตรงหน้าฝ้ายนะตรงนี้แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนมีมนต์สะกดอะไรมาสะกดนะคะให้ฝ้ายมองอยู่แค่จุดๆเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะกับแปดบอนสีที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะมาเริ่มกันที่บอนสีชนิดแรกเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้ กอของพลักษ์นะคะพลักษ์ตับรามเกียรติ์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะดูใกล้ๆเลยค่ะดูความงามใกล้ๆเลยนะคะคือถามว่า ทำไมเป็นกอสวยแบบนี้นะคะฝ้ายก็บอกเลยนะคะว่าเอามาปลูกรวมกันหลายๆต้นนะคะคือจริงๆแล้วในกระถางนี้มีแค่ประมาณสามต้นเองนะคะแต่ด้วยความงามของเขาเนาะออกใบเยอะมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวฝ้ายให้ดูกอใหญ่ๆก่อนนะคะนี่คือภาพกอใหญ่ๆนะคะ ซูมลงไปใกล้ๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพลักษ์ตับรามเกียรติ์นะคะคือบอนอีกหนึ่งชนิดที่ฝ้ายคือชอบมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเหมือนกับมีมนต์ต้องสะกดอยู่เลย นะคะ นี่นะคะมีทั้งหมดแปดชนิดค่ะอ่าและนอกจากนี้นะคะเมื่อ ท่านผู้ชมนะคะได้ดูบอนสีทั้งแปดชนิดแล้วนะคะเดี๋ยวฝ้ายต้องถามหน่อยนะคะว่าท่านผู้ชมเนี่ยหลงไหลบอนสีชนิดไหนมากที่สุดนะคะในแปดชนิดนี้นะคะท่านผู้ชมดูกันดีๆนะคะต้นแรกนะคะคือพระลักษณ์ตับรามเกียรติ์นะคะนี่ค่ะ เขากัดลายเหมือนลายไทยแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมสะโพกเขาจะกว้างนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะใบเขาจะกัดแบบ คือขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วข้างในใบจะเป็นสีพื้นพื้นสีแดงเนาะพื้นสีแดงนะคะเขาจะกัดเป็นจุดสีขาวๆรวมกับสีเขียวๆนะคะท่านผู้ชม โอ้ กัดทุกใบค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ พลักษ์ตับรามเกียรติ์นะคะเดี๋ยวฝ้ายให้ดูอีกรอบนึง <gasps> คือแค่ต้นแรกคือฝ้ายก็ไม่อยากออกแล้วนะคะไม่อยากออกไปแล้วนะคะ คือหลงไหลในมนต์สะกดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำใจเลือกดีๆนะคะต้นแรกคือพระลักษณ์ตับรามเกียรติ์นะคะสำหรับต้นแรกนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะพระลักษณ์นะคะ น้องคือเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ลองดูรวมทั้งหมดมีแปดชนิดนะคะท่านผู้ชม แปดกระถางแปดต้นด้วยกันนะคะ อ่าต้นแรกผ่านไปนะคะพลักษ์ตับรามเกียรติ์เก็บไว้ในใจก่อนนะคะเรายังมีต้นถัดไปอีกนะคะท่านผู้ชม ต้นต่อไปนะคะมากันที่บอนสีฮองเฮาค่ะ ฮองเฮานี่ค่ะ กัดสีแดงๆเลยค่ะแดงอมชมพูนะคะ นี่นะคะ ขอบเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะแล้วเขาก็จะกัดสีแดงนะคะมีลายเส้นตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เรียกได้ว่าบอนสีชนิดนี้ก็สวยไม่แพ้กับพลักเลยเช่นกันนะคะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่ค่ะ ใบใหม่ของเขาใบนี้คือใบนี้อ้อใบนี้ใบเก่าแล้วนะคะก็เลื่อมเนาะมีความเลื่อมนะคะใบใหม่ของเขาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ อ่าต้นที่สองคือฮองเฮานะคะท่านผู้ชมทำใจเลือกได้หรือยังคะระหว่างพลักกับฮองเฮาค่ะท่านผู้ชม พลักกับฮองเฮานะคะเก็บไว้ในใจหนึ่งต้นนะคะมาต่อกันที่ต้นที่สามค่ะท่านผู้ชมเชื่อได้ว่าเมื่อท่านผู้ชมดูต้นนี้แล้วก็ต้องตัดสินใจยากอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าต้นนี้ชื่อว่ากุมภกรรณนะคะกุมภกรรณนะคะเขาเป็นยักษ์นะคะ เป็นน้องของทศกัณฐ์นะคะนี่ค่ะ ฟอร์มสวยมากค่ะท่านผู้ชมใบใหม่ของเขาคือออกมาแบบนี้นะคะใต้ใบเขาจะมีหูนะคะ พอเขาเป็นยักษ์เนาะหูเขาก็จะใหญ่ๆนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะหูนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวไฟให้ดูเต็มฟอร์มนะคะซูมลงไปใบนี้ค่ะใบนี้คือสีแดงเลือดหมูเข้มๆเลยค่ะท่านผู้ชม กัดเหมือนแบบคล้ายๆพลักเลยนะคะ ขอบสีเขียวเหมือนกันนะคะกัดสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ อ่าต้นที่สามนะคะกุมภกรรณค่ะท่านผู้ชมผ่านไปแล้วสามต้นนะคะได้ต้นไหนในใจหรือยังคะได้ต้นไหนในใจหรือยังเอ่ยนะคะมากันที่ต้นที่สี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลือกไม่ถูกกันทีเดียวนะคะถามฝ้ายตอนนี้ก็ตอบได้เลยค่ะว่าเลือกไม่ถูกนะคะแต่ท่านผู้ชมเนาะฝ้ายขอหนึ่งต้นนะคะท่านผู้ชมคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าท่านผู้ชมเนี่ย ชอบต้นไหนมากที่สุดนะคะ ต้นนี้นะคะคือสมิงพระรามค่ะท่านผู้ชม สมิงพระรามนะคะใบเขาจะกัดสีแดงแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ กัดสีแดงนะคะใบใหม่ของเขาคือสีแดงสดมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสมิงพระรามนะคะ อ่าและมากันที่ต้นที่ห้านะคะท่านผู้ชมต้นที่ห้านะคะเขาชื่อว่าพระพันวษาค่ะใบก็จะเป็นพื้นสีแดงนะคะกัดสีขาวนะคะนี่เป็นลายจุดๆๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเรียกได้ว่าความสวยกินกันไม่ลงเลยค่ะแต่ละต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผ่านไปแล้วห้าต้นค่ะมีต้นไหนอยู่ในใจท่านผู้ชมแล้วบ้างคะ นะคะตั้งแต่ต้นแรกเนาะเดี๋ยวฝ้ายทวนให้ดูนะคะ ต้นแรกคือพลักตับรามเกียรติ์นะคะพลักเนาะพลักนะคะต้นที่สองฮองเฮานะคะต้นที่สามกุมภกรรณค่ะตับรามเกียรติ์เช่นกันนะคะต้นที่สี่สมิงพระรามค่ะสมิงพระราม ต้นที่ห้าพระพันวษาค่ะ ผ่านไปห้าต้นแล้วนะคะเลือกต้นไหนไว้ในใจคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะเหลืออีกสามต้นนะคะมาดูต้นที่ หกกันบ้างนะคะต้นที่หกเขาเรียกว่าพระยาพันวังค่ะท่านผู้ชมลายเขาจะกัดแบบนี้ค่ะอันนี้คือใบใหม่นะคะ คือเขาจะกัดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นลายแหลมๆแบบว่าเป็นใบแหลมๆหน่อยนะคะแล้วใบเขาก็จะมีความโค้งชะง้อยนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะพระยาพันวังนะคะคือสวยมากๆค่ะ อ่าตอนเด็กๆเขาจะใบประมาณนี้นะคะยังไม่กัดก็จะยังไม่มีสีแดงนะคะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ อ่าต่อไปนะคะท่านผู้ชมไปกันที่ต้นที่เจ็ดค่ะ ต้นที่เจ็ดชื่อว่าดาบขุนแผนนะคะต้นนี้นะคะก็สวยไม่แพ้กันค่ะท่านผู้ชมค่ะใบกัดสีแดงเข้มเลยนะคะขอบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะแล้วจะมีโค้งๆหน่อยนะคะนี่ค่ะ คือดาบขุนแผนค่ะนี่นะคะ ต้นที่เจ็ดของเราค่ะท่านผู้ชมค่ะต้นที่เจ็ดนะคะ ผ่านไปแล้วเจ็ดต้นค่ะท่านผู้ชมเหลือต้นสุดท้ายนะคะเตรียมใจรอไว้เลยนะคะต้นนี้ชื่อว่าพระนารายณ์ค่ะ สีเข้มแบบเลื่อมเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเล่มเลื่อมอะไรวะเข้มเข้มขอโทษค่ะท่านผู้ชมเออเข้มแบบเลื่อมเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือเขาจะมีความคล้ายหงหยกนะคะแต่ว่ามันก็ไม่มันคนละอันกันนะคะนี่ค่ะใบเขาจะกัดแบบนี้นะคะใบใหม่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โหอันนี้คือใบใหม่ค่ะท่านผู้ชมเขาก็ยังมีความแบบเริ่มกัดแดงเนาะยังมีความเห็นจุดแบบนี้นะคะลองไปดูใบแก่ของเขานะคะใบที่เขากัดเต็มใบแล้วค่ะ เขาจะแดงเข้มแทบไม่เห็นจุดเลยนะคะแทบไม่เห็นจุดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เติมกันแบบเติมสีให้แบบเข้มเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวฝ้ายให้ดูฟอร์มใหญ่ๆนะคะ โอ้โหบอนไทยของเรานะคะท่านผู้ชมนอกจากสีลวดลายแล้วก็เอกลักษณ์ของสวดทรงใบเนี่ยนะคะยังจะมีความต่างกันแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะคะเลือกไม่ถูกจริงๆค่ะท่านผู้ชมอันนี้ต้นที่แปดนะคะ พระนารายณ์ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายซูมให้ดูทั้งหมดแปดชนิดนะคะ อ่าฝ้ายซูมออกให้ดูทั้งหมดแปดชนิดนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมตัดสินใจอีกหนึ่งรอบนะคะว่าต้นไหนคือที่สุดในใจของท่านผู้ชมนะคะอ่ามาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะฝ้ายทวนให้นะคะ พลักนะคะพลักนะคะนี่ค่ะพลักค่ะ นี่นะคะคือพลักนะคะต่อไปฮองเฮาค่ะท่านผู้ชมฮองเฮานะคะ มากันที่กุมภกรรณนะคะกุมภกรรณค่ะ นี่คือกุมภกรรณนะคะกุมภกรรณนะคะ สวยมากๆค่ะ อันนี้คือสมิงพระรามนะคะ สมิงพระรามนะคะฝ้ายพอเจออะไรสวยๆก็พูดไม่ค่อยจะถูกนะคะเนี่ย พระพันวษาค่ะท่านผู้ชม เห็นแล้วยังขนลุกอยู่เลยนะคะเนี่ยแบบการที่เราจับบอนสีแดงเข้มมารวมกันตรงนี้เลยนะคะทั้งแปดต้นค่ะ อันนี้คือพระยาพันวังนะคะ นี่คือดาบขุนแผนค่ะ ดาบขุนแผนนะคะแล้วก็จบไปกันด้วยที่พระนารายณ์ค่ะท่านผู้ชม พระนารายณ์ค่ะโอ้โหขนลุกเลยจริงๆค่ะท่านผู้ชมขนลุกในความ ในความแดงในความมีเอกลักษณ์ในความมีมนต์ขลังแค่ชื่อก็คือมีมนต์ขลังแล้วนะคะเอกลักษณ์ของความสวยการกัดสีลายที่เขาแบบไม่น่าเชื่อว่าจะมีลายแบบนี้อยู่บนใบไม้ใช่ไหมคะท่านผู้ชมใบบอนสีนะคะเรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยนะคะที่จริงๆแล้วคนไทยเรานะคะก็ เนาะเหมาะที่ควรจะอนุรักษ์นะคะบอนสีของไทยไว้นะคะให้อยู่คู่กับลูกหลานไปตลอดไปเลยนะคะอีกยาวนานตลอดไปเลยค่ะนี่นะคะแล้วฝ้ายก็จะเป็นหนึ่งคนนะคะที่จะคอยสะสมคอยเก็บรวบรวมนะคะเผยแพร่บอนสีไทยเก่าโบราณนะคะให้กับ ท่านผู้ชมนะคะแล้วก็คนรุ่นหลังนะคะได้ ทราบนะคะว่ามันมีบอนอะไรบ้างนะคะแล้วมันมีความสวยงามแบบนี้อยู่ในประเทศไทยเป็นของคนไทยเองเลยนะคะนี่ค่ะเป็นความเป็นความน่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะคะอันนี้คือพูดกันแบบ จากใจเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ มีติดบ้านไว้คือเอาไว้ปลูกตกแต่งเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เพื่อให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะในการที่เรานะคะในยามว่างนะคะเป็นงานอดิเรกนะคะในการเข้าสวนปลูกต้นไม้นะคะมันช่วยให้จิตใจเราเนี่ยดีนะคะแล้วก็เยียวยาจิตใจของเรานะคะจากการที่เราไปทำงานหนักๆมานะคะให้มีความผ่อนคลายสบายใจนะคะ นี่ค่ะโอ้โหฝ้ายไม่อยากจะกดปิดกล้องเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมดูนะคะความแดงนะคะนี่ค่ะ แปดบอนสีนะคะแดงแดงเข้มเข้มมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะสิ่งที่ได้คือโคตรมหัศจรรย์นะคะแล้วท่านผู้ชมล่ะคะมีบอนสีอะไรบ้างคะในนี้นะคะจากแปดตัวนะคะที่เป็นที่สุดในใจของท่านผู้ชมค่ะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ สำหรับฝ้ายคืออ่าเดี๋ยวฝ้ายจะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะคือแต่ละตัวคือกินกันไม่ลงจริงๆค่ะท่านผู้ชม แต่วันนี้เออเลือกไม่ถูกจริงๆค่ะท่านผู้ชมขออุบอิบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอฟังของท่านผู้ชมก่อนเนาะว่าท่านผู้ชมชอบต้นไหนนะคะหนึ่งต้นนะคะพิมพ์ชื่อใต้วิดีโอนี้นะคะวันนี้ก็ถ้าฝ้ายพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฝ้ายนะคะแล้วก็เพจช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่จะสนใจจะซื้อบอนสีนะคะก็เข้าไปที่เพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะเดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์นะคะไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะแล้วก็ในคอมเมนต์ด้วยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจบกันไปกับภาพบอนสีสวยๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ